สวัสดีจ้า ยายเพ็ญขึ้นโคกมาเก็บเห็ดเด้อพี่น้อง ยายเพ็ญก็เห็นเห็ดแล้วพี่น้อง อันนี้เห็ดมันปูพี่น้องนี่ เห็ดมันปู อันนี้เห็ดนาแลพี่น้อง มันกำลังสิเริ่มออก มันเลยมีแต่พอเป็นจูมเป็นจีนิดหน่อยนี่พี่น้อง อันนี้ก็เห็ดมันปูนี่ เห็ดมันปูแซ่บๆ เด้อพี่น้อง เห็ดอันนี้ โอ้ย มีหลายดอกอยู่ เห็ดออกพี่น้อง บางหันก็เห็ดปวก เขาเจ้าว่าเอาหยัง เอาเห็ด เห็ดดิน เห็ดดอนพี่น้อง ก็ออกอีหลี เห็ดมันปู ใส่ละ หาอีกก่อน ใส่ ดอกนึง มีส่ำนี้บ่ เห็ดข่าเหลืองพี่น้อง นี่ เห็ดข่าเหลือง เห็ดข่าเหลือง เห็ดดินพี่น้อง เห็ดดิน เห็ดดิน อันที่ก็คือกินเหลืออยู่ครึ่งหนึ่งพี่น้อง นี่ งามงาม นี่ใส่ละ นี่ส่ำนี้บ่ นี่พี่น้อง เห็ดคอมมอม เห็ดหน้ามุมหน้าเมา เห็ดคอมมอม เอิ้นหลายแบบ ได้หม่องละดอกสองดอกพี่น้อง เก็บตามหลังเขาเจ้า จูมเห็ดหน้าแลพี่น้อง นี่ งามงาม จูมเห็ดหน้าแล จีมัน นะ งาม มีสามอันบ่ มีอีกดอกหนึ่งพี่น้อง เห็ดหน้าแล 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 หาเบิ่งอีกพี่น้อง มันเห็ดหยัง พี่น้อง เห็ดยางงามงาม หาเสื้อสิเห็นแต่ละดอกพี่น้องเอ้ย ย่างหาเลยนี่พี่น้อง เสื้อสิเห็นแต่ละดอก เห็นอีกแล้ว โอ้ย ขี้กระกือกินพี่น้อง ขี้กระกือกิน เห็ดข่าเหลือง เห็ดข่าเหลือง หาได้อีกพี่น้อง มือยายเพ็ญกับบังตะกล้อง อันนี้เห็ดหยังเนี่ย เห็ดหยังพี่น้อง โอ้ย เห็ดยาง เห็ดยางอีกแล้ว เห็ดเหลืองดอกหนึ่งพี่น้อง ดอกงาม ดอกงาม โอ้ย พี่น้อง เห็ดหน้างัวใหญ่ดอกหนึ่ง นะ ดอกใหญ่หนึ่ง ดอกบักใหญ่ ดอกใหญ่ ดอกใหญ่ บ่มีหมู่ว่ะ นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง อันนี้ก็ขี้กระกือกินเหลืออยู่ครึ่งหนึ่งนะ โอ้ย คันแม่นบ่เหลือครึ่งหนึ่งก็บอกงามก็งามแท้ ขี้กระกือไปกินก่อนซะ ดอกไหนงาม อุ้ย เห็นเห็ดหน้างัวสองดอกพี่น้อง อุ้ย อันนี้บักหอยเลียก็กิน <laughs> จะขี้กือพุงเหลือส่ำนี้แหละพี่น้อง อุ้ย ดอกนี้งามงามนะ ขากะยาวพร้อม เห็นเห็ดหน้าแหล่แล้วพี่น้อง โอ้ย แต่ดอกงามๆ เบิ่งเนี่ย มีแต่ดอกงามๆ นะ มีจักดอก มีสองสามดอก นะ อุ้ย คัก คัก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  เห็ดตีนต่ำพี่น้อง ตีนต่ำ เห็ดตีนต่ำพี่น้อง งามงาม เห็ดดินดอกนี้งามงามพี่น้อง ก็มีดอกเดียวอะ นะ มีดอกเดียว พี่น้อง เห็นเห็ดหน้าแหล่อีกแล้วนี่ เป็นจีอยู่ เป็นจีอยู่พี่น้อง งามงาม นั่นน่ะ งามก็งามแท้ เสร็จแล้ว สองดอกหนึ่งพี่น้อง งาม เห็ดมันกำลังสิเริ่มออกแล้วพี่น้อง เบิ่งแต่ดอกมันนี่ งามก็งามแท้นี่ พี่น้อง เห็ดหน้างัว เห็ดหน้างัว งามงาม สวยสวย โอ้ เห็ดดินหมู่นี่คือเฒ่าแท้ พุ้นน่ะ บักหอยเลียกินเบิดพี่น้อง โอ้ มันอยากเฒ่าแล้ว เฒ่า เฒ่า แต่ก็พอล้างได้อยู่ เปื่อยละ นี่พี่น้อง ดอกน้อย ดอกน้อยมัน อึบ อันนี้เห็ดหน้างัวพี่น้อง เห็ดหน้าวัว เห็ดหน้าแหล่ดอก พี่น้อง เห็ดหน้าแหล่ อู้ งามงาม ดอกนี้ก็งาม พี่น้อง เห็ดดินเห็ดดอน เห็ดดินเห็ดดอน โอ้ย หาอีกก่อนพี่น้อง เสื้อสิเห็น โอ้ย โอ้ย ของ นี่แหละพี่น้อง ในซ้ำนี่ล่ะ ดอกนุ่มดอกบ่นุ่ม พ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้าเนาะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ยายเพ็ญด้วยจ้า สวัสดีจ้า